นี่คือค่ำคืนที่แฟนๆฮิปฮอปรอคอย คอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่จัดขึ้นที่นครปฐม แต่แล้ว ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป
อิวจะเล่นให้ทุกคนดูฟรีครับ 550,000 บาท อิวไม่เอานะครับไอ้เงินครึ่งล้านอะไรเนี่ยถือว่าเป็นของขวัญแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยแล้วก็เพื่อนๆที่นี่
เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมศิลปินเบอร์ใหญ่ถึงตัดสินใจเล่นฟรี
ไอ้เหี้ย550,000ตรงไหนมึงขึ้นมาดูดิ พี่เปิดสลิปให้ผมหน่อยแล้วเดี๋ยวเปิดคลิปเสียงแม่งทะเลาะกับเมียแล้วแม่งมาลงที่งานผม
เรื่องนี้เริ่มจากอะไร ผู้จัดอ้างว่าพวกเขาได้จ้าง ILLSLICK ราคาสูงถึง 800,000 บาท แต่ทาง ILLSLICK ชี้แจงค่าตัวจริงๆของเขาคือ 550,000 บาท ไม่มีการเรียกเงินเพิ่ม หรือไม่มีค่าเดินทางแยกต่างหาก
พี่เปิดสลิปหน่อยผมโอนให้แม่ง800,000กว่าแม่งบอกโอน 550,000ไอ้เหี้ย
แต่เมื่อเช็คข้อมูลล่าสุดจาก ILLSLICK เอง พบว่าการมัดจำและการจ่ายเงิน นั้นมันมีความซับซ้อนมากเกินไป เพราะรวมค่าจ้างของงานที่โคราชอยู่ในแพ็กเกจเดียวกัน ล่าสุด ILLSLICK ออกมาเคลียร์ทุกข้อกล่าวหา สรุปข้อเท็จจริงตามที่ ILLSLICK ชี้แจง 1. ค่าตัวจริงของงานนครปฐมคือ 550,000 บาท ไม่มีการเรียกเพิ่ม 2. การโอนเงินมัดจำและค่าจ้าง ถูกมัดจำรวมกับงานโคราชซึ่งเป็นงานของผู้จัดเดียวกัน 3. การแสดงล่าช้าและปัญหาซาวเกิดขึ้นจากทีมซาวที่เปลี่ยนกระทันหัน 4. ILLSLICK ตัดสินใจคืนเงินจำนวน 550,000 บาท เพื่อแสดงความรับผิดชอบ และ 5 นะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องเสียง ไม่สามารถนำออกจากสถานที่เกิดเหตุได้หลังเหตุการณ์
แล้วตอนแรกทำไมพี่ไม่แคร์ผมเหมือน
พี่เอาจริงๆนะตอนที่ผมคุย
เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ หลังจากเหตุการณ์บนเวทีทั้งสองฝ่ายยังมีข้อโต้แย้งจึงต้องไปคุยกันต่อที่สถานีตำรวจ
พี่ตอนเนี้ยไม่ได้มีอะไรยืดเยื้อผมแค่ว่าพี่จะรับผิดชอบผมยังไง
พี่ครับพี่ฟังก่อนนะ เมื่อกี้อ่ะพี่หมิ่นประมาทผมบนเวทีอ่ะเอ่ยชื่อคราวนี้ถ้าพี่บอกว่าพี่จะรับผิดให้ผมรับผิดชอบพี่เนี่ยคือเดี๋ยวเราต้องคุยกันยาวเพราะยังไงเนี่ยถ้าพี่หมิ่นประมาทผมแล้วบนเวทีเนี่ยอย่างเช่นการแคปแชทเนี่ยไปโพสต์ต่อให้เป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงก็ช่างมันเป็นของสาธารณะพี่ไม่สามารถที่จะโชว์บนนั้นได้ แล้วก็สองการเอ่ยชื่อผม
แล้วตะกี้เนี่ยคน 2-3 พันอ่ะ
เอ่ยชื่อผม
พี่ด่าผู้จัด
พี่เอ่ย
คดีความของทั้งสองยังคงดำเนินต่อไป วงการฮิปฮอปไทยได้รับบทเรียนครั้งใหญ่เกี่ยวกับการจัดงานคอนเสิร์ตและสัญญาทางธุรกิจ เรื่องนี้จะจบลงอย่างไร หรือจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก
พี่อิ๋วผมไม่ได้อะไรหรอกพี่มานี่ดิโอ้ย